นายอัจฉริยะเชื่อว่ามินนี่ที่ออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวก่อนหน้านี้เหมือนมีสคริปต์แล้วก็ท่องบทมาเป็นอย่างดีนะครับพร้อมกับตั้งคำถามว่าทำไมมินนี่ถึงมีบัญชีม้าอยู่กับตัวเป็นร้อยเล่ม นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมพูดถึงกรณีที่มินนี่ออกมาเปิดใจมองว่าเหมือนเด็กเล่านิทานที่มีโพยมาอยู่แล้วท่องมาเป๊ะแต่ก็พูดไม่ตรงกันหลายเรื่องทั้งที่บอกว่าเคยเจอบิ๊กโจ๊กสองครั้งแต่บิ๊กโจ๊กบอกว่าแค่ครั้งเดียว ส่วนเรื่องที่บอกว่าพันตำรวจเอกภาคภูมิเป็นคนพาไปร้องคาราโอเกะที่เจอบิ๊กโจ๊กแต่กลายเป็นว่าพันตำรวจเอกภาคภูมิกลับบอกว่าไม่ได้พาไป นายอัจฉริยะระบุว่าสิ่งที่มินนี่ต้องตอบคือประเด็นบัญชีม้าและบัญชีผู้ต้องหายาเสพติดหนึ่งร้อยเล่มอยู่กับมินนี่ได้อย่างไรตอนที่ตำรวจ พี ซี ที เข้าไปจับกุมตรวจค้นที่คอนโดนะครับ และมินนี่รู้จักกับนายแทนไทยผู้บริหารบริษัทไฟแนนซ์แห่งหนึ่งที่เชื่อมโยงคดีฟอกเงินกองสลากพลัสหรือไม่เพราะทราบมาว่าพบกันบ่อยทุกเดือน ส่วนที่กองบังคับการตำรวจนครบาลห้าพันตำรวจโทคริตปริยเกต รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.สำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการนายตำรวจคนสนิทดูแลเรื่องเงินของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรซึ่งตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับในคดีพัวพันเว็บพนันของมินนี่นะครับ ทางพันตำรวจโทคริตก็ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมโดยเผยว่าสามารถชี้แจงเส้นทางการเงินที่ออกจากตนไปยังบุคคลต่างๆได้ทั้งหมดอย่างมั่นใจในความบริสุทธิ์ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายเว็บพนันครับ